สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอวลีจะพามาเที่ยวไร่NBBFarm นะคะ ก็จะเป็น
ก็ยังว่า เขาเอาไม้ไผ่ลงขนาดเราตำไม้ไผ่ลง
สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ของใกล้ๆบ้านเนาะนะคะ ที่เพชรบูรณ์นี่จะเป็นทางเข้า ก็คือ
No rice.
อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราวิ่งอยู่ในไร่ในเขานะคะ แต่ว่าก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ให้ได้ชมเนาะ สำหรับที่ ใครที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะ น่าจะถูกใจนี่เข้ามากลางหุบเขานะคะ ก็จะเป็นเขาจะมีเหมือนเป็นร้านอาหารนะคะ มีที่พักด้วยเนาะคล้ายๆกับรีสอร์ท แล้วก็เมื่อก่อนเขาจะปลูกผักด้วยนะคะ
เล่นเป็นบ่ลุงแม็กเล่นได้เด้
มีผัก ออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ให้ดูภาพ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคนจะบอกว่า คือมีหมดครบเลยนะคะ ทั้งวงดนตรีทั้งโต๊ะพูลเนาะแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ใครจะไปคิดว่าอยู่กลางหุบเขาแบบนี้มีร้านแบบนี้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเนาะกับข้าวก็เราสั่งต้มยำนะคะ
อืม
แล้วก็ข้าวผัดไข่มา2จาน เพราะว่าได้ยินข่าวว่าที่นี่กับข้าวเขาอร่อยมากนะคะ ก็เลยสั่งมาเยอะนิดนึงเนาะ
เนื้อแล้วแม่นเหรอ
อาหารจัดจ้านนะคะ แล้วก็รสเด็ด เนาะมี นี่แจ่วฮ้อนก็มีทั้งเนื้อเนาะอันนี้สั่งเป็นเนื้อนะคะ มีหมูมีซีฟู้ดก็มีนะคะ แล้วก็ เป็นชุดผักมาให้เนาะแบบนี้ ก็
วิดีโอ
หลากหลายเมนูนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาทั้ง
มาเร็วอ้าว
ครอบครัวนะคะมากินด้วยกันเนาะ
ลีดยายสวยดาวคนสวย
ก็อยากพาออกมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะมา
ขึ้นแล้ว
เปลี่ยนสถานที่บ้างเนาะกินข้าวนี่ นะคะใครที่ชื่นชอบ ฟุตบอลนะคะเขาก็จะมีเป็นให้ชมแบบนี้เนาะแล้วก็จะตามทุ่งนานะคะเขาจะปลูกข้าวเอง แล้วก็จะแบบเหมือนทำเป็นตัดนาข้าวให้เป็นสัญลักษณ์ของรูปหงส์นะคะ บรรยากาศดีเมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเป็นวัน ส่งท้ายปีเก่าเนาะคนก็จะเยอะทั้งวันนะคะพอดีเรามาเลือกมาวันนี้ก็คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มาพร้อมกันเนาะนี่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ถ้าใครที่แบบมากลางคืนน่าจะชอบเนาะบรรยากาศแต่เรามากลางวันเพราะว่า อยากกลับ บ้านสะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
Yeah, no, it's good here.
เพราะว่ามี
Yeah.
ผู้สูงอายุมาด้วย
Get the kids away from the village and
อื
<laughs> นะคะ
ม
แล้วก็ สถานที่ถ่ายรูปนะคะ เป็นจุดเช็คอินเนาะแต่ละช่วงนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้า หนาวก็จะเป็นประมาณนี้
leaving here,
แต่ถ้าช่วงหน้าฝนมันจะเขียว
5:20, 5:30,
เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ
go for a walk.
ทุกคนมองไปทางไหนก็จะชุ่มชื้นวันนี้นี่เขาตกแต่งร้านได้สวยงามนะคะ คือแบบใช้วัสดุที่แบบจากธรรมชาตินะคะ ส่วนมากเนาะเป็นไม้พงไม้ไผ่อะไรเงี้ยค่ะนี่ บรรยากาศดีค่ะทุกคน ถ้าใครแบบว่าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ ธรรมชาติสวยงามนะคะ ที่พักก็มีเนาะต้องลองสอบถามดูนะคะไร่ NBBFarm โอวลีก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะตั้งเมื่อก่อนเขาก็ปลูกเมลอนเนาะทำเมลอน อันนี้ก็ เป็นหมูป่านะคะ ทุกคนนี่ปลูกไผ่ด้วยเนาะ ให้เดินให้
ตรงสี่แยกอะที่เราไปกันนะเนาะ
อันนี้ออกมาจากไร่แล้วล่ะค่ะข้างๆ
ที่ไปเที่ยววิ่งใช่ไหม
เดินทางกลับบ้านก็จะมีเขาปลูกผักเนาะ
โอเค thank you ค่ะ
ปลูกผักก็จะมีคลองริมคลองมุ้นมันจะมีเป็นน้ำนะคะ มีน้ำตลอด ปลูกผักปลูกข้าวโพดเนี่ยค่ะ ก็มีทั้งสวนกะหล่ำสวนพริกเนาะก็จะได้เห็นเยอะขึ้นเพราะเห็นเขากำลังปลูกกันเยอะก็มีนะคะ ทั้งสวนแตงสวนกะหล่ำ นี่ข้าวโพดก็สวย เพราะว่าเขาจะมีน้ำอยู่ริมคลองนะคะลำห้วย ยังพอมีน้ำได้อยู่เนาะ นะคะ นี่สวยมากข้าวโพดนะคะ ปลูกอะไรก็ดีก็งาม ก็บรรยากาศดีๆแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงบ้านแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็กด ไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้